พี่ดาวเป็นคนที่แม่นยำมากในการชั่งน้ำหนักหมู
ชิ้นแรกผมขอ7 ขีดครับ
โอ้โห 7 ขีดเป๊ะ
6 โล 4
6 โล 4โอ้โห พี่ดาวต้องสับให้เป็น 10 ชิ้นให้เวลา 10 วินาที ได้ 10 ชิ้นแต่ว่า
เวลาเกิน
พี่ดาวลองดูนะครับเราเตรียมสิ่งนี้ให้ทีมงานมาเลยครับ ท่านต้องการครับคือพี่ดาวของเราเนี่ยเป็นแม่ค้าขายหมูมามากกว่า 10 ปี
ครับ
เราจะท้าความคุ้นเคยคุ้นชินที่พี่ดาวมีต่อลูกค้า โจทย์แรกเนี่ยครับ เราจะท้าพี่ดาวว่าเห็นหน้าลูกค้าแล้วต้องทายได้เลยว่าลูกค้าขาประจำคนนี้จะซื้ออะไร เราบันทึกล่วงหน้าแล้วครับที่ตลาดของพี่ดาวนะชื่อตลาดอะไรนะครับพี่ดาว
ตลาดแสวงหาค่ะ
ตลาดแสวงหาครับไปกันครับ นี่เราหั่นหมูเตรียมไว้ก่อนเนาะ
ขอบคุณจ้า
ชื่อป้าอาจจ้ามาซื้อหมูบ้านน้าดาวประจำ 6-7 ปีแล้วจ้า ก็ ให้มั่งซื้อมั่งจ้าน้าดาวเป็นคนใจดี หมูบ้านนี้เขาทำสะอาดจ้าป้าชอบความสะอาดจ้า
คืออย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพอป้าอาจมาถึงเนี่ยทีมงานจะเข้าไปชาร์จเลยแล้วไม่ให้พูดอะไรเลยจะให้เขียนคำตอบเลยว่าแกจะซื้ออะไรแล้วพี่ดาวต้องตอบได้ว่า หมูที่ป้าอาจจะซื้อ จะเป็นหมูอะไรน้ำหนักเท่าไหร่ครับชมกันครับตอนนี้พี่ดาวถูกปิดตาอยู่นะครับ
สวัสดีจ้าป้า วันนี้ยืมตัวป้าเล่นเกมหน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
โอเค อ่ะวันนี้หนูรบกวนคุณป้าเขียนชื่อตัวเองหน่อยแล้วก็เขียนส่วนหมูที่คุณป้าจะซื้อหน่อยค่ะ พี่ดาวเปิดตาจ้า รู้จักป้าคนนี้ไหมคะ
รู้จักจ้า
ป้าคนนี้ชื่ออะไรและแกมาซื้อหมูส่วนไหน
อ๋อชื่อป้าอาจป้าอาจชอบมาซื้อหมูสามชั้นทีละ100จ้ะ
โอเค มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
90
อีก 10% ไปไหน
10% ก็เผื่อป้าเปลี่ยนใจ
<laughs> โอเคป้าอาจวันนี้ป้าอาจมาซื้อ3ชั้น100 บาทจริงหรือเปล่าคะเฉลยเลยค่ะ
จริงจ้า
เฉลยให้หน่อยจ้า
หมู3ชั้น100ถูกต้องเป๊ะครับป้าอาจครับ
แถมป้าอาจไปเลยค่ะ
สามชั้น100นี่ได้กี่ขีดครับ
7 ขีดค่ะ
7 ขีด100 บาทนะครับ โจทย์แรกผ่านมาแล้วครับ
ครับ
เห็นคนตอบได้ว่าซื้ออะไรราคาเท่าไหร่โจทย์ต่อไปนะครับจะบอกเฉพาะเมนูให้ทายว่าเมนูนี้ ใครจะเป็นคนซื้อ
โอ้มันจะต้องมีคนซื้อซ้ำบ้างแหละวะ
ยากไหม
ก็ไม่ยากนะคะ
ไม่ยากเพราะอะไรครับ
เพราะว่าเรามั่นใจว่าลูกค้าคนนี้ซื้อแบบนี้
พี่ดาวมั่นใจว่ารู้จักลูกค้าครับทีมงานครับโจทย์ข้อที่2ครับ
พี่ชื่อพี่ทบชอบมาซื้อหมูร้านพี่ดาวประจำโดยมากจะซื้อซี่โครงเอาไปต้มยำเพราะร้านเขาหมูสะอาดดีจ้ะรู้จักมานานแล้วจ้ะบ้านก็ ใกล้ๆกันพี่ดาวเป็นคนอัธยาศัยดีรักพี่รักน้องเวลามีอะไรก็ช่วยเหลือกันดีนะคะติดใจหมูร้านนี้คือสะอาดดีแล้วเวลาซื้อก็ชอบแถมและลดราคาให้จ้ะ
โอ้เราชอบแถมนะ มาแล้วครับ ตอนนี้ยังปิดตาอยู่นะครับ
สวัสดีจ้า พี่เดี๋ยวหนูขอยืมตัวพี่เล่นเกมหน่อยนะคะโอเคพี่จะซื้อหมูอะไรโอเค
พี่ดาวไม่เห็นนะครับ จะเขียนแค่ว่าซื้ออะไรแล้วต้องตอบว่า ลูกค้าคนนี้ชื่ออะไรครับ
พี่ดาวพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เปิดแว่นตาเลยจ้า มีคนมาซื้อซี่โครงหมูเยอะไหม
เยอะค่ะ
แล้วพี่ดาวคิดซิว่าใครมาซื้อวันนี้เป็นใคร
โอ้มาป่านนี้น่าจะเป็น มีสองคนมีไก่กับทบ แต่วันนี้วันเสาร์ไก่น่าจะไม่มาเป็นทบแน่นอน
ทำไมคิดว่าเป็นพี่ทบ
เพราะว่าเขาจะมาซื้อประจำวันนี้จะมาวันเสาร์ทุกวันเสาร์ จ้ะ
แล้วเขาจะมาซื้อแค่ซี่โครงอย่างเดียวเหรอคะ
ซื้อซี่โครงอย่างเดียว
ขอเชิญลูกค้าตัวจริงค่ะ ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เย้เก่งมากค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อทบจ้ะ
ถูกต้องไหมคะ
ใช่จ้ะ
พี่ชอบมาซื้ออะไร
ชอบมาซื้อซี่โครงจ้ะ
ถูกไปแล้ว2ข้อครับ
โอ้โหเก่งมาก รู้จักทุกคน
ข้อต่อไปทีมงานอยากท้าทายว่าให้ฟังแค่เสียง เราจะให้ลูกค้าคนนี้ เรียกชื่อพี่ดาวพี่ดาวต้องคาดเดาว่าลูกค้าคนนี้คือใครแล้วเขาจะซื้ออะไร ฟังแค่เสียงนะครับตอบได้ว่าลูกค้าคือใครและซื้ออะไรครับมาครับ พี่ดาวยังปิดตาอยู่นะครับ
พี่หนูยืมตัวพี่เล่นเกมหน่อยได้ไหมคะ
จ้ะ
พี่จะมาซื้อหมูปะ
ซื้อหมูค่ะ
โอเคอ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ช่วยเขียนชื่อตัวเองให้หน่อยค่ะ แล้วก็ชิ้นส่วนที่พี่จะซื้อเนาะ ซื้อกี่โล พี่มาซื้อหมูร้านพี่ดาวบ่อยไหม
บ่อยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูให้พี่อ่ะเรียกแค่ชื่อพี่ดาวดูซิว่าพี่ดาวเขาจะจำพี่ได้ไหมเนาะ
พี่ดาว พี่ดาว พี่ดาว
จ้า
พี่ดาว พี่ดาวได้ยินเสียงลูกค้าแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
พี่ดาวคุ้นๆไหมว่าคนนี้คือใคร
ไอ้คุ้นๆนะ เป็น ไอ้ลุง ใช่ลุงป่ะนะ แต๋วใช่แต๋วไหม
ทำไมถึงลังเลสองคนนี้พี่ดาว
ก็เสียงคุ้นๆคล้ายๆกันนะจ๊ะ
อยากฟังเสียงใหม่อีกสักรอบไหม
ได้จ้าให้ชัดๆ
คุณลูกค้าเรียกหน่อยค่ะ
พี่ดาว พี่ดาว พี่ดาว
จ้า แต๋วแต๋วแต๋วใช่แน่นอนเลย
ถ้าเป็นพี่แต๋วนี่ คิดว่าพี่แต๋วจะมาซื้ออะไรคะ
แต๋วเขาชอบซื้อขาหมูจ้า
ซื้อขาหมูเท่าไหร่
เที่ยวละ2 โลจ้ะ
ถ้าพร้อมแล้วพี่ดาวเปิดตาจ้ะ ถูกไหม
แต๋ว
เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่ เฉลยป้าได้เลยค่ะ
<laughs>
ขาหมู2 โลพี่แต๋วถูกต้องครับ โอ้โห
เป๊ะ
เป๊ะเลยอ่ะ
คนที่ซื้อตั้งแต่เปิดร้านนะ
อ๋อตั้งแต่เปิดร้าน
ค่ะ10 กว่าปีอ่ะ
โอ้นี่คุ้นกันมากครับ
ชอบซื้อขาหมูเขาไปต้มยำกินนะคะ ร้านเขาสะอาดดีค่ะ แล้วก็คือเราซื้อนั่นเขาก็เขาแถมให้เรามั่งอะค่ะ ชอบใจตรงนี้ค่ะ
ใจดีจังเลย
พี่ดาวชอบแถมลูกค้าเพราะอะไรถึงชอบแถม
ค่ะ เพราะว่าบางทีเราคิดว่าตัวนี้เราพอมีกำไรมั้งแล้วขีดหนึ่งหรือว่าขีดฝ่าๆลูกค้าก็ดีใจแล้วเนี่ยเราก็แถมไป
อ๋อนี่คือเรามองว่านี่คือน้ำใจที่เราแลกเปลี่ยนกับลูกค้านะเขาก็รู้สึกประทับใจในเราด้วย
ค่ะน้ำใจใช่ค่ะ ค่ะ
โจทย์ทายลูกค้าพี่ดาวถูกทุกข้อครับ ได้เวลาเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับ ท่านผู้การครับและโจทย์ต่อไปที่เราท้าทายพี่ดาวเนี่ยไม่ใช่แค่เนื้อแต่มีกระดูกมาเกี่ยวข้องด้วยนั่นคือส่วนนี้ครับ
นี่คืออะไรครับ
ด้ามนี้ใช่ไหมฮะ
นี่นะอันนี้แหละ
อันนี้คือที่บอกเหรอครับ
อันนี้แหละ
อ๋อนั้นที่พี่ดาวเล่าคือนี่เลย
ใช่อันนี้ไล่ฟันเขาเพราะว่าต้องไปรับทุกวันไงฟัน
วัน อ๋อวันนั้นเราเอาลงมาเพื่อเตรียมจะรับ
จ้าเตรียมจะรับก็เลยวางไว้ก่อนเลยป้อนข้าวพ่อไว้ก่อนไง
อ๋อ
ใช้ผิดหน้าที่ไปหน่อย
ครับ แล้ว เราใช้ขวานในการทำอะไรครับ
สับซี่โครงสับขาหมู
สับขา
ค่ะ
เราเวลาสับนี่เราสับยังไงครับ
ก็ เราก็จะสับเป็นท่อนอย่างนี้เลยค่ะเพื่อเอาไว้ลูกค้าเอาไว้
ครับ
ต้มอะไรเงี้ยจะได้เป็นท่อนไปเลย
อ๋อ ปกติเราจะสับเป็นกี่ชิ้นครับซี่โครงซี่หนึ่งเนี่ยครับ
ซี่โครงซี่ก็ประมาณ8 ชิ้นถึง10 ชิ้น
เวลาลูกค้าซื้อขายยังไงครับ
อันนี้120ค่ะโลหนึ่ง
อ๋อโลละ 120อย่างชิ้นนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ
โลละ120 อย่างชิ้นนี้ก็2 ขีดนะคะ
2 ขีดนะ
ค่ะ
โล120ชิ้นละ2 ขีดก็ประมาณ24 บาท
24 บาท
ลูกค้าอยากได้10 ชิ้น
10 ชิ้น
10 ชิ้นนะพี่ดาวต้องสับไอเนี่ยซี่เดียวเนี่ยให้เป็น10 ชิ้น ซี่เดียวเป็น10ชิ้นแต่เราท้าทายพี่ดาวเป็นภารกิจครับ ให้เวลา10วินาที สับซี่โครงซี่นี้ออกเป็น10ชิ้น
ซี่ละวิ
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่า9ครั้งอ่ะโบ๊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 ะต้องได้10ชิ้น ในเวลา10วินาที พี่ดาวทำภารกิจนี้ด้วยความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ เอาใจช่วยพี่ดาว
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่คือโจทย์สุดท้ายในวันนี้แหละครับ
ค่ะ
พี่ดาวครับอยากได้กำลังใจจากใครเป็นพิเศษไหม
ก็อยากได้กำลังใจจากพ่อจากแม่แล้วก็หลานๆที่อยู่ทางบ้านค่ะเป็นกำลัง
วันนี้พ่อกับแม่ไม่ได้มาด้วย
ไม่ได้มาด้วยค่ะอยู่อ่างทอง
อยู่ที่อ่างทอง พี่ดาวครับก่อนจะทำภารกิจนี้อยากจะพูดอะไรกับพ่อและแม่พูดไปที่กล้องตัวนี้เลยครับเชิญครับ
อ๋ อ แม่หนูกำลัง มาหาเงินใช้หนี้นะแม่จะมาแข่งขันเรื่องสับโครงสับหมูเนี่ยค่ะแม่เป็นกำลังใจให้หนูนะหนูจะได้มีเงินไปใช้หนี้นะ และหลานอยู่ทางบ้านก็เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะเวฟเอ้ย ป้าจะได้มีเงินไปใช้หนี้ได้จะได้มีเงินให้หนูกินนะลูก ค่ะ
พี่ดาวครับทำภารกิจนี้ด้วยความปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
เวลา10วินาทีต้องการซี่โครงหมู10ชิ้นนะครับ เตรียมตัวนะครับ
ค่ะ
พร้อม จับเวลาครับ
ค่ะ
ได้กี่ชิ้นครับพี่ดาว
ครบ10 ชิ้น
ได้10ชิ้นแต่ว่า
เวลาเกิน
พี่ดาวครับผมเคยไปตลาดสดอะผมไม่ค่อยเห็นคนใช้ขวานนะทำไมพี่ดาวไม่ใช้มีด
ค่ะ โอ้เราก็คือเรามีฝันอยู่แล้วและอย่างเราจะไปซื้อมีดก็ไม่มีตังค์นะคะช่วงนี้ตังค์ได้ก็ ใช้หนี้เขาหมดใช้หนี้รายวันหมดแล้วก็ให้พ่อแม่ก็เลยไม่มีเงินซื้อมีดนะคะ
นี่คือสิ่งที่รายการทำข้อมูลครับเรารู้สึกว่าแกใช้ขวานเพราะว่า แกมีอยู่แล้วครับ
ครับ
แกไม่ได้ซื้ออุปกรณ์เพิ่มเพราะว่าทั้งหมดจะเป็นต้นทุนนะครับเมื่อสักครู่ครับเวลาเกิน
ค่ะ
พี่ดาวลองดูนะครับเราเตรียมสิ่งนี้ให้ทีมงานมาเลยครับ
เฮ้ย โอ้ย
นี่คือสิ่งที่รายการตั้งใจให้พี่ดาวครับเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ประกอบอาชีพครับ
เจ๋งมาก
ผมเห็นมีดแบบนี้ครับเขาใช้ในการ
ค่ะ
สับพวกกระดูกครับพี่ดาวลองจับดูว่ามันถนัดมือไหม
ค่ะ
ค่อยๆนะครับพี่ดาว เชิญครับ
เอาละ
เอาแล้ว
ปัญหาละอันนี้ปัญหาแล้วล่ะ
ยังไม่ออก
ช่วยตามคนที่เป็นคนสับลงไปด้วยนะ
นี่
ไอ้ไม่ได้หนัง
คือ
ไประวังมือนะระวัง
จีนนะเว้ย
โอ้นี่
มือระวังมือนะ
โอ้นี่ไม่ได้หนังจีนด้วยนะ
โอ้นึกว่าต้องเป็นคนที่ฟ้าลิขิตอย่างเดียวที่ดึงออกได้
โอ้ยตายแล้วมึงเห็นเขาเป็นโจชิงฉือหรือไงวะ
พี่ดาวเชิญครับ อันนี้เขาเรียกปังตอใช่ไหม
ค่ะ
ปังตอนะ เคยมีไหม
ไม่เคยมีค่ะตัวนี้แพงมาก
เราอยากมีไหม
อยากมีค่ะอยากได้
ไม่ต้องอยากแล้วครับ
<laughs>
นี่คืออุปกรณ์ชิ้นใหม่ในชีวิตของพี่ดาวครับ
โอ้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ้ยเจ๋งว่ะ
พี่ดาวครับลองเคลียร์พื้นที่ใหม่ครับให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ
ซ้อมให้เขาลองมือหน่อยได้ไหมมันเป็น
ให้ซอ
ไม่ได้ครับนี่คือภารกิจครับเป็นภารกิจเป็นภารกิจครับ
อ๋อเหรออ๋อโอเคโอเค
พี่ดาวลองดูว่าลองสับลมสับลมสับลมอย่าสับจริงนะสับลม
หนักไหม
ก็ได้ค่ะ
เอาแบบปลอดภัยนะพี่ดาวนะเป้าหมาย10
ค่ะ
ชิ้น10 วินาทีนะครับ
ค่ะ
เตรียมตัวนะครับ พร้อม ไปครับ
โอ้มันขาดเลยไง
เฮ้ย
อ๋อจบ
เฮ้ย
มิน่าล่ะ โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้ขอบคุณขอบคุณขอบคุณคุณซุ้มฮะ
เข้าใจ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
ผมเข้าใจแล้ว
พี่ดาวดูเวลาสิ มันเหลือเวลา4 วิครับ
เมื่อกี้ไม่ทันนะ
แล้วน้ำหนักมือเวลาลงครับเราใช้แรงน้อยลงไหม
คือค่ะ ลองนะน้อยลงค่ะเพราะว่าตัวนี้มันเบาเราต้องสับ2 ครั้ง
อืม
ค่ะ
โจทย์นี้ครับเป็นโจทย์ที่ ผ่านอย่างง่ายดายเลยนี่แสดงว่าผู้หญิงคนนี้ถ้ามีอุปกรณ์เสริมในชีวิตด้วยความสามารถที่เขามีชีวิตเขาจะง่ายกว่านี้เยอะเลย
ค่ะ
และโจทย์นี้
ครับ
ผ่านอย่างง่ายดายครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ดาวฮะใช้สับหมูอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
พี่ดาวลองซ้อมไหมลองซ้อมสับดูว่าน้ำหนักเป็นยังไง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
ลองซ้อมสับดู
อ๋อเข้าใจแล้วทำไมเขาถึงใช้อย่างนี้กันเนี่ยขาดเลย
ลองซ้อมสับดู
ดีดีมากเลย
ไงขาดเลยเนี่ยโป๊ะ
แต่โครงก็สวยด้วย มันไม่แตกไง
มันไม่แตกใช่ไหม
มัน โครงก็ไม่แตกด้วยเพราะว่าน้ำหนักลง
ชิ้นมันสวยชิ้นสวยด้วยเนี่ย
อ๋
เนี่ยสบายเลยชีวิตง่ายขึ้น
สวย
อโอเค
เยอะเลย ง่ายขึ้นเยอะเลย
จับหมดเลยป้าไปสับมาให้กิน
โอ้ไม่เป็นไรพี่ดาวไม่เป็นไรไม่เป็นไรภารกิจนี้ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
ทีมงานเชิญครับ ท่านผู้การครับตั้งแต่เราทำรายการ Super 10 Super 100 มาเนี่ยเราพบเรื่องราวของคนสู้ชีวิตมากมายแต่ว่า เรื่องราวชีวิตพี่ดาวเป็นเรื่องราวที่หนักมากคือเรานึกไม่ออกว่าพี่ดาว จะข้ามอุปสรรคชีวิตที่เป็นอยู่ตอนนี้อย่างไรนะครับ เราได้ทราบเรื่องราวชีวิตที่หนักแล้วก็ได้เห็นความสามารถที่มีแล้วเราก็รู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้คือนักสู้ เป็นนักสู้ที่ผ่านทุกอุปสรรคเป้าหมายในชีวิตแต่ไม่ได้คิดถึงตัวเองนะครับทุกวันนี้ตื่นมาตอนเช้าคือคิดว่าพ่อกับแม่กับหลานจะเป็นอย่างไร นี่คือนักสู้ตัวจริงครับทั้งสองท่านรู้สึกอย่างไรกับพี่ดาวครับ
สำหรับผมนะพี่ดาว คือ superwoman ที่ไม่ต้องมีชุดไม่ต้องมีอาวุธอะไรนอกจากหัวใจกับปังตอ คือฟังเรื่องราวของพี่นะ ผมแบบ โอ้โหจิตใจพี่ทำด้วยอะไรก็ไม่รู้นะสำหรับการที่จะคอยดูแลพ่อกับแม่แล้วก็หลานสองคน เคยฆ่าตัวตาย เคยต่อสู้อะไรบางอย่างซึ่งเอาวะตายเป็นตายวะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วมัน ผมเชื่อว่าคนที่ทำขนาดนี้แล้วก็ กตัญญูแบบนี้ผมว่าชีวิต จะต้องไม่ตกต่ำชีวิตพี่จะต้องเจริญไปเรื่อยๆขอให้พวกเราหรือว่าทั้งหมดของทีมงานเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งให้พี่ได้ผ่าน
ค่ะ
ภาระตรงนี้ไปให้ได้ พวกเราเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะครับขอบคุณพี่ดาวครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับพี่ดาว เป็นหนี้มา 4-5 ปีแล้วครับมูลหนี้แรกเนี่ย 10,000 บาทแล้วก็ ผ่อนไปกู้มาผ่อนไปกู้มาเนี่ยจนวงเงินอยู่ประมาณ 60,000 ถ้านับต้นนับดอกเนี่ยผมว่าแกผ่อนไปไม่รู้กี่แสน
ใช่
ต่อปีครับจนวันนี้ครับต้องผ่อนหนี้ 3,000 บาทต่อวันซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ครับ ที่แกมารายการวันนี้ความฝันคืออยากลดอยากปลดหนี้ก้อนนี้ในชีวิตครับทั้งสองท่านครับ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้พี่ดาวและครอบครัวนะครับ วันนี้พวกเราให้
ผ่านครับ
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่ดาวครับหนี้ที่พี่ดาวเป็นหนี้อยู่มันเป็นหนี้ที่หนักมากในชีวิตนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
มูลหนี้มันคือ 60,000 บาท แล้วก็ผมเชื่อว่ามันคือทุกข์ที่ล้นใจพี่อยู่ในทุกวันทุกคืนนะครับ
ทุกวันเลยค่ะทุกมาก
ผมแจ้งเรื่องราวชีวิตพี่ดาวเรื่องราว ความเป็นนักสู้ เรื่องราวการเป็นเสาหลักการเป็นผู้นำครอบครัวให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านทึ่งในพี่ดาวแล้วก็ชื่นชมพี่ดาวมากนะครับท่านฝากส่งกำลังใจถึงพี่ดาวนะครับท่านบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับมันหมายถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่งซึ่งมีคนอยู่5คน5ชีวิต
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่ทำงานไม่ได้หลาน2คนก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะครับทาง King Power พิจารณาเรื่องราวชีวิตพี่ดาวเป็นกรณีพิเศษนะครับ King Power ขอปลดหนี้พี่ดาว 60,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้กับคณะกรรมการและทีมงานทีมบาร์เบอร์นะคะที่ช่วยชีวิตดาวในครั้งนี้ ขอให้ทุกคนร่ำรวยทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองค่ะทำอะไรก็ให้สมความปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ทอง ขอให้ทีมบาร์เบอร์ที่ปลดหนี้ให้กับดาวในครั้งนี้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเลยค่ะขอบคุณคณะกรรมการทุกคนที่ให้ความเมตตากับดาวขอให้รวยๆทุกคนนะคะ ค่ะ
คือทางทีมงานจะลองไปคุยกับทางเจ้าหนี้ครับคุยกับเจ้าหนี้พี่ดาวว่าเราคืนต้นคืนดอกไปมันเยอะมากแล้วเนี่ยพอจะลดหนี้ได้หรือเปล่าถ้าลดหนี้ได้เนี่ยจาก 60,000 เหลือ 50,000 เนี่ย 10,000 จะได้เป็นต้นทุนชีวิตพี่ดาวด้วย
โอ้เขามันสามเจ้าอ่ะ
ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันอาจจะยากแต่เราจะลองพยายามดูนะครับทางผู้ใหญ่ King Power บอกว่าปลดหนี้เนี่ยชีวิตยังไม่ดีขึ้นเพราะไม่มีทุนในชีวิตท่านบอกว่านอกจาก 60,000 บาทปลดหนี้แล้วนะครับท่านมอบ ต้นทุนหมูให้1ตัวครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
1 ตัวมันประมาณ 10,000 บาทซื้อได้ตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้ทุนในการตั้งต้นอีก 10,000 บาทนะครับรวมวันนี้มอบให้พี่ดาวจาก King Power 70,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
พี่ดาวครับผมว่านี่คือชีวิตใหม่
ค่ะ
5 ปีมานี้พี่ดาว ไม่มีวันไหนที่ไม่ทุกข์ไม่กังวล
ค่ะ
แต่จากวันนี้เป็นต้นไปปัญหานี้ไม่มีแล้วนะ
ค่ะ
ไม่มีปัญหานี้ในชีวิตแล้ว
วันนี้หมดทุกข์เลยค่ะโลก เหมือนเกิดขึ้นใหม่เลยชีวิตวันนี้ เหมือนกับชีวิตเกิดใหม่เลยอะค่ะพูดง่ายๆ
พี่ดาวอยากจะบอกความรู้สึกตรงนี้กับพ่อกับแม่อย่างไรครับถ้าท่านอยู่ที่กล้องตัวนี้ครับพี่ดาวพูดกับพ่อกับแม่ได้เลยครับ
จ้ะ แม่วันนี้หนูหมดหนี้แล้วนะ หนูหมดหนี้จริงๆแล้วหนูดีใจมากที่หนูมีเงินแล้วตอนนี้จะได้มีเงินซื้อหมู แล้วมีเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงหลานพ่อแม่จะไม่อดอยากหลานจะไม่อดอยากจะสบายทุกคนแล้วนะชีวิตของหนูก็จะดีขึ้นแล้วแม่แม่ไม่ต้องคิดมากนะคะ แม่กินดีอยู่ดีกินให้อิ่มนอนให้หลับไปค่ะแม่หนูเราดูแลแม่อย่างดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ดาวมากที่ติดต่อมาที่รายการนะครับเรื่องราวในชีวิตของพี่ดาวเป็นแบบอย่างแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจของนักสู้ให้กับพวกเราทุกคนนะครับนี่คืออัจฉริยะเกินร้อยเจ้าของเขียงหมูจากอ่างทองนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
พี่ดาวครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณครับพี่ดาวครับพี่ดาวผมเห็นพี่มีป้ายแบนเนอร์ที่ร้านด้วย
ค่ะ จ้ะ
เดี๋ยวทำให้ใหม่ เดี๋ยวมาถ่ายรูปกับน้องโตกับพี่หอยเราไปติดที่ร้านมารบกวนครับ
ได้เลย ได้เลยครับ
ค่ะ
นะครับ
พี่ดาวไปแปะหน้าร้านนะครับ
เดี๋ยวผม
ค่ะ
เอามา
ทำแบนเนอร์ใหญ่ๆให้
แปะหน้าร้านเลย
เชิญครับเชิญครับมาพี่หอยเชิญครับมาตรงกลางเลยครับ
โอเค
อะไรครับ
น่ารักมาก
นี่
เรา
ครับ
ขอบคุณมาก
ขยับมาหน่อยไหมครับ
อันนั้นนะครับ
เลยค่ะ
นี่
สู้ๆนะพี่ดาวนะ
ค่ะ
เดี๋ยวทำแบนเนอร์ใหญ่ๆไปติดให้ที่ร้านนะครับ
ได้ไปแปะขายที่ร้าน
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณที่มารายการนะพี่ดาวนะ
จ้า
สู้ๆนะ
ขอบคุณมาก
ครับ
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 สู้ๆนะครับขอบคุณ
นะ
คร
ครับ
สู้ๆนะครับ
ับ
สู้ๆครับ
สู้ๆครับพี่ดีใจด้วยครับชีวิตใหม่
ดีใจด้วยชีวิตใหม่หมดนี้ค่ะ
ชีวิตใหม่ ขอบคุณครับพี่ดาวครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จ้า
คือ เราก็คุยกันว่า ไม่มีทาง
ไม่จบ
นึกไม่ออกเลยแล้วมันไม่ใช่ชีวิตคนคนเดียวนะมีคนอีก4คนที่รอแกอยู่
ครับ
มีทางเดียวต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้เพราะแกไม่มีทางอื่นในชีวิตเลย
ครับ
ดีขอบคุณ King Power มากครับตอนแรกเราก็ลุ้นว่าเพราะมันก้อนไม่ได้น้อยอ่ะ
มันไม่ได้น้อยครับแล้วก็เหตุผลคือแกไม่ได้เอาเงินไปใช้ผิดประเภทคือเอาเงินไปดูแลสมาชิกในครอบครัว
หลังจากคว้าความฝันจากทางรายการได้สำเร็จ พี่ดาวก็ได้ไปชำระหนี้ที่มีอยู่ 60,000 บาทเป็นที่เรียบร้อยครับ ทางรายการ Super 100 ขอให้พี่ดาวมีชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างที่เข้ามาได้ด้วยดีนะครับ
ขอบคุณ King Power และรายการ Super100 ที่มอบทุนให้กับดาวในครั้งนี้ทำให้ดาวได้หมดหนี้และก็มีเงินทุนได้ทำทุนต่อไปได้มีชีวิตที่ดีแล้วก็มีเงินได้ขายของแล้วก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงหลานชีวิตของดาวดีขึ้นค่ะตอนนี้ขอบคุณมากค่ะ
ทุกคนมีอะไรในใจ สุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่น อาจทุกข์ระทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
ท่านผู้การครับเวลาที่เราไปถ่ายทำรายการเนี่ยมันจะมี footage เยอะมากขั้นตอนที่เราไม่ได้ออกอากาศในรายการเราก็ออกทางออนไลน์ครับทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็ล่าสุดเรามี TikTok Superjeew Official ของเราจะมีคลิปให้ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับลองไปกด Follow เราหน่อยนะครับเพราะจะได้มีเรื่องราวแปลกๆได้ชมกันนะครับแวะไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่ TikTok ของเราครับ Superjeew Official ครับ ท่านผู้ชมครับซุปเปอร์จิ๋วของเรากำลังจะมุ่งหน้าขึ้นสู่ปีที่ 33 นะครับเราตั้งใจมุ่งมั่นจัด 3 งานใหญ่นะครับเพื่อรวบรวมรายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายครับมอบให้กับการกุศลครับเริ่มจากงานแรกของเรานะครับ Super Art Charity ครับงานแสดงศิลปะจากผู้ร่วมรายการ Super100 แล้วก็น้องๆจาก Super10 ครับซึ่งจะมีการเปิดประมูลเพื่อการกุศลครับงานต่อมาก็คืองาน Super 10 ครับนะครับการแข่งขันฟุตบอลระหว่างเด็กๆ Super 10 และคณะกรรมการรวมถึงศิลปินดารามากมายรับรองว่าสนุกแน่นอนครับและปิดท้ายด้วย Super 10 Run ครับงานวิ่งการกุศลที่ท่านผู้ชมทุกท่านสามารถมาร่วมสนุกได้ทั้งครอบครัวรายได้ทั้งหมดนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายครับเรามอบให้กับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ องค์กรที่สนับสนุนเด็กดีที่มีความสามารถแต่ขาดแคลนโอกาสให้ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาครับ ซึ่งท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายละเอียดได้ที่ Facebook ของ Super 10 Super จิ๋วและ Facebook ของ Super 100 ครับ